ครับ สวัสดีครับ ผมเอกจาก AutoRoute นะครับ วันนี้ได้ทำการติดตั้งในส่วนของกันขโมยรถมอเตอร์ไซค์นะครับ Super One Way นะครับ ตัวนี้นะครับติดตั้งเข้ากับรถนะครับ Yamaha Spark หนึ่งสามห้า นะครับ ก็ วิธีการติดตั้งก็ไม่มีอะไรยุ่งยากมากนะครับ ก็จะมีส่วนของปลั๊กสวิตช์กุญแจนะครับ ตัวนี้ติดตั้งเข้าจุดนี้ไปแล้วนะครับ เป็นแบบ หัวกระสุนนะครับ ตัวนี้ครับอยู่จุดนี้เราเราถอดเราถอดเราถอดชุดหน้านี้ออกนะครับ มีน็อตอยู่แค่ที่ต้องถอดก็จะมี อยู่ช่วงนี้นะครับ แล้วก็ถอดชุดหน้าออกมานะครับ ถอดออกมาปุ๊บก็ ทำการติดตั้งในส่วนของ สวิตช์ที่เป็นหัวเอ่อน็อต ปลั๊กนะครับ ที่เป็นหัวกระสุนเข้าไปนะครับ ในจุดนี้ก็จะมี นะครับปลั๊กสีแดงกับสีดำอยู่นะครับ ขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของ ปลั๊กสวิตช์กุญแจครับตัวที่ติดตั้งไปแล้วเหมือนกันนะครับ เออโทษทีเป็นปลั๊กของสตาร์ทมือนะครับ ตัวนี้ติดตั้งณจุดนี้นะครับ เป็นปลั๊กสีขาวนะครับ แล้วก็ ปลั๊กของไฟเลี้ยวนะครับ เป็นปลั๊กสีแดงนะครับ ตัวนี้ติดตั้งไปแล้ว นะครับ อยู่ตรงจุดนี้นะครับเป็นการเก็บ งานเข้าไปนะครับ ติดตั้ง นะครับ เราถอดในส่วนนี้ข้างหน้าออกก็จะ เจอปลั๊กทั้งสองตัวนี้นะครับ ก็เรียบร้อยครับในส่วนของการติดตั้งใช้งานได้ตามปกตินะครับ ลองดู ในส่วนของการใช้งานนะครับ การใช้งานก็คือกดล็อก นะครับ ถ้าใครมีใครมาโดนตัวรถ ก็จะร้องเตือนก่อนนะครับ อ่า หรือจะเป็นในส่วนของการ อ่าสตาร์ทเครื่องด้วย รีโมทนะครับ กดครั้งที่หนึ่งแล้วกดครั้งที่สอง แช่เอาไว้จนกว่ารถจะสตาร์ทติด ครับเมื่อสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทก็ต้องดับเครื่องด้วยรีโมทนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับตัว Spark Yamaha Spark หนึ่งสามห้านะครับสวัสดีครับ